สวัสดีครับ เอ่อ คือผมก็อยากที่จะให้เห็นว่าผมพยายามที่จะลดหน้าท้องแบบไหนนะฮะ ทีนี้ผมก็ได้แอปพลิเคชันมาตัวหนึ่งนะฮะ คือตัวนี้นะครับ มันก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Runtastic Sit Up Pro นะฮะ มันก็จะเป็นแบ่งเป็นวิธีการ sit up ก็คือ sit up หน้าท้องธรรมดานี่แหละ แต่ว่าเวลาการใช้งานของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะ พอผมกดไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าจอมาเห็นไหมฮะ เขาก็จะบอกจำนวนครั้ง จะบอกเป็นเซตว่า เอ๊ะเนี่ย เซตเนี้ยคุณจะต้อง จะต้องทำยังไงในหนึ่งครั้งว่าในหนึ่ง ในหนึ่งเซตของเขาเนี่ย ในหนึ่งครั้งเขาจะแบ่งเป็นเซตให้อย่างเงี้ย เริ่มต้นก็จะเป็น หกสิบสี่ เอ่อ สามสิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบ สิบแปด นะฮะ แล้วเขาก็จะมียอดรวมมาให้ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด วิธีการก็คือกดปุ๊บ
Ready. Three, two, one, go. Sixty-four sit-ups to go.
อ่า เขาก็จะบอกว่าเนี่ย คุณพร้อมก็จะนับจำนวนครั้งให้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเซตของวันนี้นะฮะ ผมจะเล่นยังไง อ่า เรามาเริ่มกันดีกว่า
Get ready. Three, two, one, go.
วิธีการก็คือ
Sixty-four sit-ups to go.
วิธีการก็คือเราก็เอามาวางไว้อย่างนี้ฮะ แล้วก็ยกตัวขึ้น อึ๊บ มันก็จะนับ อ่า หนึ่งทีนะฮะ ก็ตามนี้ครับ เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ
Ten.
ตัวแอปมันก็จะนับจำนวนครั้งให้ในหนึ่งครั้งนะฮะ ว่าได้เท่าไหร่แล้ว แล้วเขาก็จะมียอดรวมของเขาว่า เนี่ย คุณได้เท่าไหร่ใน ใน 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 ในการ sit-up แต่ละครั้ง
Twenty. Thirty.
ฮู้เหนื่อยเว้ย
Forty.
ฮู้ฮู้ไม่คิดว่าการทำตัวอ้วนนี่แม่งลำบากในการลดอย่างนี้นี่เองนะฮะเหนื่อยชิบหาย
Fifty.
ห้าสิบแล้ว
Sixty. Rest now.
โอเคครับ เมื่อ เมื่อถึงกำหนดเขาจะมีเวลาพักให้นะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นเซตต่อไปว่าคุณจะเซตต่อไปจะจะเป็นยังไง ก็ทีนี้ก็แค่เป็น เป็นการที่จะเอามาให้ดูเฉยๆว่า เล่นยังไงนั่นเอง เมื่อมันครบเซตปุ๊บเราก็กด stop และ save มันก็จะมียอดให้ เห็นใช่ไหมฮะ อ่ะ นั่นแหละ ก็ ความจริงมันเป็นยอด <laughs> มันเป็น มันเป็นแอปพลิเคชันที่ต้องจ่ายตังค์นิดนึง แต่ถามว่าก็คุ้มค่ากับการใช้นะฮะ ก็ลองดูแล้วกัน ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูว่า มันใช้งานยังไง มันเล่นยังไง และผมมีการนับแบบไหนในการที่จะเอามาให้เห็นกัน หวังว่าคงจะช่วยเป็นกำลังใจในการลดพุงกะทิของผมนิดนึงนะฮะ สำหรับคนชอบหมีนี่อดใจนิดนึงนะครับ ออกจะเซ็กซี่ขนาดนี้ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีจ้ะ